สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเด้อจ้า มาเบิ่งดอกไม้งามๆนำกันค่ะ พาเดินชมสวน พาเบิ่งท้องฟ้าสวยงามเด้อจ้า มื้อนี้ท้องฟ้าสวยงามแฮง พระอาทิตย์กำลังสิขึ้น ท้องฟ้าเป็นลายๆเด้อจ้ะทุกคน ลายเต็มเลย มื้อคืนนี่เป็นวันไหว้พระจันทร์เนาะจ้ะทุกคนเนาะ หรือมื้อก่อนนี่ล่ะ ดวงจันทร์ยังลงบ่เบิดเด้อจ้ะ ยังเห็นอยู่ ยังเห็นดวงจันทร์อยู่ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน อุ้ย แสงงามๆ พระอาทิตย์ขึ้นสูงแน่ละ ป๊าด นกบินอยู่เทิงฟ้าพุ้นเด้อจ้ะ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นผ่านฮูต้นไม้นี่จ้ะ สิเบิดฝนแล้วบ่ แต่ว่าบ่มีหมอกเด้อจ้ะทุกคน มื้อนี้หมอกบ่มี มื้อคืนฝนก็บ่ตก มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งเด้อจ้ะ แสงกำลังจ้าเลยจ้ะ สะท้อนลงกับน้ำ สวยงามจ้ะทุกคน โอ้ย จักนกอีหยังแน่บิน สิเบิดฝนอีหลีบ่นี่ ท้องฟ้าก็ได้ เบิ่งรอบๆเด้อจ้ะ เบิ่งรอบๆ หมุน 360 องศาเลยจ้ะ แต่ละหม่องก็บ่คือกันเด้อค่ะทุกคน เบิ่งธรรมชาตินำกันเนาะจ้ะ อยู่ในสวน ธรรมชาติสวยงามจ้ะ มื้อนี้มีแสงแดดก็สิไคแหน่จักหน่อย อากาศสิบ่ชื้นปานใด ป๊าด แสงคือจ้าแท้น้อ ไป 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 มาตามทำไม มาตามทำไม ขอดูบรรยากาศก่อนแป๊บนึง บรรยากาศสวยๆ แสงอาทิตย์มันส่องกับต้นไม้นี่สวยมากเลยนะ พี่หลีถังนะ สวยมากเลย ขอดูก่อน ให้ผู้ชมดูก่อน โอ้ย งามคักเลยทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปป้ากะลุงตะลุงตุ้งแช่นำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องป้าลุงตะลุงตุ้งแช่นำเด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้เบิ่งเด้อจ้า ชมสวนธรรมชาติธรรมชาติ อุ้ยนกอีหยังงามๆพู้น บินอยู่เทิงฟ้าพู้น ท้องฟ้าลายๆจั่งซี้ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเห็ดปวกสิออก แต่ว่าเห็ดปวกมันออกไปแล้วรอบหนึ่งเด้อจ้ะทุกคน มันสิออกอีกอยู่บ่ ว่าไง อยากโชว์บ่ ฮะ อยากโชว์เหรอ อยากโชว์ก็โชว์เลย โชว์เลยจ้า เดี๋ยวเอาข้าวให้กินนะ เดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้กิน เพิ่นจะอยู่ไก่ตัวเมียเด้อ ไก่ที่เพิ่นไข่มื้อวานเด้อจ้า โอ้ย ท้องฟ้าปลอดโปร่งเด้อจ้ะ ปลอดโปร่ง สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ